อาหารมื้อเช้าน้ำพริกหยวกกล้วย ช่วงนี้ฝนตกบ่อย หน่อกล้วยน้ำว้าก็เจริญเติบโต แก่งแย่งกันพอสมควรทีเดียว บางกอก็เบียดเสียดยัดเยียด เมื่อมีปริมาณของหน่อมากเกินไปข้าพเจ้าก็ตัดหน่อที่ไม่จำเป็นทิ้งออกเสียบ้าง แต่คำว่าทิ้งนี้ไม่ได้ทิ้งขว้างนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็นำมาแปรรูปเป็นอาหารในรูปของหยวกกล้วยต้มครับ เมื่อหยวกกล้วยต้มสุกได้ที่แล้วก็ทำน้ำพริก บีบมะนาวลงไปสักหน่อย แค่นี้ก็เป็นอาหารโอชารสในมื้อเช้าแล้วครับ ใช่จะมีเฉพาะหยวกกล้วยก็หาไม่ยังมีมะม่วงสุกอีกต่างหากแม่มะม่วงสุกนี่กินคล่องคอดีครับ น้ำพริกหยวกกล้วย ใส่ถ้วยพร้อมท่า มะม่วงสุกฝานผ่า แค่นี้โอชาแล้วเรา